ติด ฟิล์มตัวนี้ นะครับผมแค่3วิธีหลักๆนั่นก็คือ โอเค ก็ประมาณนี้ นะครับ คือใช้บัตรแข็งๆผมใช้บัตรนี้นะก็คือบัตรสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับผมอันนี้ ตลอดชีพนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นไทยแลนด์นะครับผมแดนอธิปไตย โอเคครับผมทุกคนวันนี้ เราอยู่กัน ใน EP ที่ 7 นะครับผมใช่ไหมวะ น่าจะ EP ที่ 7 นะ วันนี้นะครับผมจะมา ติด ฟิล์มตัวนี้ นะครับผม ก็เรียกว่าเป็นฟิล์ม จะบอกว่าเป็นฟิล์มกันรอยก็ได้แล้วก็จะบอกว่าเป็นฟิล์มติดไฟเลี้ยวให้สวยขึ้นก็ได้นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น Lambretta X300 นะครับ โอเค แป๊บหนึ่ง นะ โอเคครับผมก็อย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ย Lambretta ของเรานะครับผมหลังจากที่เอาไปติดแล็กของมานะครับผมก็มีตัวนี้ นะครับที่ผมอยากจะติดให้มัน ดูเขาเรียกว่ามืดขึ้นหน่อยโอเค อันนี้สั่งมานะครับผมใน Shopee 50 บาทวิธีติดนะครับผมก็มีอยู่แค่3วิธีหลักๆนั่นก็คือ 1 ก็คือเช็ดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผม2เอาน้ำยา ซันไลผสมกับน้ำนะครับผมใส่ในขวดแอลกอฮอล์ไว้ นะครับ ฉีดลงไปนะครับเพื่อที่จะเลื่อน สติกเกอร์เนี่ยให้ตรงแล้วก็วิธีที่3นะครับผมขั้นตอนที่3ก็คือเอา บัตรนะครับผมแล้วก็รองผ้าแล้วก็รูดไล่น้ำออก3อย่างแค่นั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าหลังจากติดมาแล้วแล้วก็วิธีการติดเป็นยังไงนะครับผมโอเค นี่ก็เป็น Lambretta X300 นะครับผมวิธีติดนะครับผมใช้งบง่ายๆนะครับผม50 บาทนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับผมจริงๆเนี่ยผมบอกให้ว่าถ้าเป็นคนอื่นนะครับ Lambretta เขาไปทำที่ร้านกันแหละโอเคแต่ว่าวันนี้เราก็ มาทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม ตามภาษาคนไม่มีงบ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปหาบัตรก่อนนะ โอเคมาแล้วนะครับผมไม่รู้เห็นหรือเปล่าเห็นเปล่าวะ เห็นแล้ว ก็วิธีที่1นะครับผมเดี๋ยวผมไปใช้ผ้าเช็ดก่อน เช็ดเพื่อให้สะอาดเวลาเราติดขึ้นไปมันจะได้ไม่เป็นฟองหรือว่าติดเขาเรียกว่าติดสกปรกอยู่ในนั้นนะครับผม แต่ Lambretta เป็นรอยง่ายมาก บอกเลยผมได้รอยมาแล้วนะครับผม โอเค นะครับผม วิธีที่2นั่นก็คือเอาตัวนี้ออกมาวิธีที่3นั่นก็คือใช้บัตรแข็งๆผมใช้บัตรนี้นะก็คือบัตรสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับผม อันนี้ ตลอดชีพนะครับผม สามารถไปสมัครกันได้ใครเป็นสมาชิกพรรคนะครับผม อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะฉีดอันนี้เข้าไปนะ เพื่อให้เราเนี่ยทำการเลื่อนอย่างง่ายนะครับผมอันนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นไฟเลี้ยว สองข้างนะครับผม50 บาทอันนี้ผมซื้อแถมมาแต่ว่าผมขี้เกียจติดนะเดี๋ยวเวลากลางคืนเวลาผมเดินทาง มันดูไม่เห็นมองไม่เห็นเนาะ โอเคผมจะเริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ โอเคแล้วก็แปะเข้าไปนะครับ ปึ๊บพอแปะเข้าไปเห็นไหมครับผมว่ามันจะเลื่อนได้นะครับถ้ามันยังไม่แห้ง วงเล็บถ้ามันยังไม่แห้งนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของด้านนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็จัดไปเลย สองข้าง นะครับ เอ้ยทำทีละข้างดีกว่า โอเค พอหลังจากเสร็จแล้วนะครับผมก็ เลื่อนนะครับผมดูว่าได้ตำแหน่งที่เราต้องการหรือยัง ถ้าได้แล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะผมว่ากำลังดี การที่เราเอาบัตรนะครับผม นะครับแล้วก็เอาผ้ารองเอาไว้เพื่อที่จะ ทำไมเราไม่เอาบัตรเลยตรงๆนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเอาผ้า เขาเรียกว่ากันเอาไว้นะครับเพราะว่าเรากลัวมันเป็นรอยนะครับโอเค เดี๋ยวจะลองรีดดูนะครับ ก็ประมาณนี้เราจะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ยมันก็จะไล่ลงมานะครับมาประมาณนี้ ข้างบนก็ รีดขึ้นไปนะครับ นะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นฟองเป็นอากาศข้างใน โอเค ผมว่าก็โอเคแล้วนะ นี่ ประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็ค่อยเอาผ้าแห้งนะครับผมเช็ด เฮ้ยอันนี้มันนี่ขึ้นมานิดหนึ่งอ่ะ เกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ นะครับ ง่ายๆครับผมขั้นตอนนะครับผม เสร็จนะครับผมแล้วก็ไม่เป็นอากาศเลย นะครับผมมันก็เดี๋ยวให้ดู ความต่างนะครับผมซึ่งไม่ต่างกันมากผมไม่ได้เลือกสีดำเลยนะครับผมเลือกเป็นสีชา นะครับผมอันนี้เป็นสีขาวสีเดิมถ้าจะเป็นสีดำเนี่ยมันจะมืดมากนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยไม่อยากให้มันมืดมากนะโอเคเห็นไหมลองดูมันก็จะไม่มีเขาเรียกว่าอากาศอยู่เลยเห็นไหม เพราะว่าเราใช้ผ้าตัวนี้รีดออกมานะครับผม ก็เนียบนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะ ก็จะทำเหมือนกันเลย นะครับผม ส่วนไฟหน้าผมด้วยตอนแรกผมไม่ได้กะจะติดไฟหน้านะแต่ว่าเห็นมันไม่มืดมากก็เดี๋ยวอาจจะติด ลองดูนะครับผมถ้าไม่ work ก็ค่อยแกะ โอเค บางคนเนี่ยผมเห็นเขาพ่นตรงนี้ด้วยนะ คือเหมือนครับ เขากลัวมันติดอ่ะ ก็ติดง่ายนะไม่ได้ติดยากอะไรนะครับผม ไม่ได้ติดยากอะไร ติดง่ายเลย เลื่อนให้ถูกตำแหน่งนะครับผมอย่าให้มันเป็นขอบ นะครับผมทั้งข้างบนและข้างล่าง โอเค ปึ๊บพอเสร็จแล้ว นะครับอ่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผม พอเสร็จแล้วปุ๊บเหมือนเดิม นะครับก็ใช้ บัตรนะครับผมแล้วก็เอาผ้ารีด นะ โอเคผมพูดไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะครับมันอาจจะติดติดขัดขัดสักหน่อย โอ้ย มันสามารถแกะแล้วก็ลอกได้นะตัวนี้ไม่ต้องกลัวใครซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยติดไปแล้วไม่ชอบนะครับผม ก็สามารถที่จะ ผมแนะนำอย่างนี้ว่าใครที่ซื้อมาติดเองนะครับผมใครที่ซื้อมาติดเองแล้วก็เราใช้น้ำยานี้ไปใช่ไหมเราใช้น้ำยาล้างจานเนี่ย ก็หลังจากติดเสร็จ1วันนะครับผมล้างรถเลย เพราะว่าจริงๆตัวซันไลท์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีสารเคมี นะครับผมในการทำความสะอาดมันอาจจะทำให้สีรถบางคนที่ห่วงเยอะๆอะไรประมาณนี้ ก็สามารถที่จะทำได้อ่ะอันนี้ข้างหน้านะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ติดแต่ว่า เห็นมันไม่น่าติดยากโอเคเดี๋ยวลองดูสำหรับข้างหน้า นี่อันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะนี่เปลี่ยนมาแล้วนะ ทั้งหน้าทั้งหลัง เอ้ยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เห็นไหม นี่นะครับผมแต่ว่าข้างบนนี่ยังเป็นสี เดิมอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปติดข้างบนดูว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับฉีด ตัวนี้เข้าไป นะครับ ฉีดตัวนี้เข้าไปนะครับ เห็นไหม ผมใช้น้ำยา ล้างจานเนี่ยไป8หยด นะครับ แล้วก็ อันนี้นะ ดู ปั๊บ ว่ามันเข้าหรือเปล่า ข้างบนมันติดไวมากเพราะว่าด้วย มันไหลลงข้างล่างหมดนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะได้แล้วเนาะ ซ้ายขวา หน้าหลัง นี่เลยที่เป็นปัญหามัน คือไฟมันโค้ง นะครับ ไฟมันโค้ง อยู่นิดนึง โอเค ประมาณนี้ คืออันนี้ถ้าสมมุติว่าไม่สวยผมแกะออกเลย เพราะว่าผมไม่เคยติดเหมือนกันนะครับผมอันนี้ผม ได้วิธีมาจากร้านขี้เกียจพาไปร้านนะ ก็เรียกว่าหาทำกันที่บ้านเลยนะครับ นี่ติดง่ายๆนะครับผม ตรงนี้ก็เห็นไหมมันจะเป็นฟองอยู่ตรงนี้เห็นไหมเป็นฟองอยู่นะ ก็รีดเลยครับ ปึ๊บ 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 โอเคเป็นฟองอยู่นะ เราต้องไล่นะเพราะว่าถ้ามันติดแล้วมันติดเลย นะครับผม นี่นะครับนี่เห็นไหมข้างๆก็จะเป็นฟอง ก็รีดมาเลยนะครับนี่ การรีดนะครับผมไม่ต้อง เรียกว่าไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะครับผมเดี๋ยว มันจะแตก นี่เห็นไหมมันเป็นฟองอีกแล้วพอรีดข้างบนปุ๊บข้างล่างเป็นฟอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนมันแห้ง ก็ต้องรีบรีดนะครับผมรีดน้ำออก นะครับผม รีดน้ำออกนะครับ ก่อนที่มันจะแห้งนะเห็นไหม นี่ตรงนี้ก็ไม่มีฟองแล้วเห็นไหมทุกจุดนะครับผม อันนี้ก็ลงน้ำหนักหน่อยเพราะว่ามันโค้งนะ โอเค นะครับผมนี่ก็น่าจะได้ละแล้วก็เสร็จละ โอเค นะครับ ดูก่อนว่าเนี้ยบไหม เนี้ยบอยู่ นะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการ ติดนะครับผมฟิล์มนะครับที่ เราอาจจะไปซื้อมาแต่ว่าผมว่าข้างหน้ามันติดแล้วมันไม่ค่อยสวยนะดูดิ คำว่า Lambretta มันหายไปเดี๋ยวลองเปิดอันนี้ดู กุญแจหายครับผมไม่เป็นไร ก็เนี่ยก็ประมาณนี้ผมว่าข้างหน้ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ว่ะ เห็นไหมมันเป็นลมอยู่นิดนึงเนี่ยเป็นลมอยู่นะเดี๋ยวลองดูว่ารีดออกหรือเปล่าถ้ารีดไม่ออกก็แกะเลยนะ มันก็จะสะดุดอยู่นิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับผมเอาไว้แบบนี้ก่อนก็ได้ นะครับผมค่อยแกะทีหลัง อ่ะ นี่ก็เป็นวิธีนะครับผมในการ ติดฟิล์มนะครับผมเราดูเมื่อวานนะครับผมหลังจากที่เราใส่ rack มาเสร็จแล้วก็ยังไม่ติดฟิล์มก็ประมาณนี้ นะแล้วก็หลังจากที่เราติดฟิล์มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ติดง่ายๆครับผม อย่างที่บอกครับวิธีง่ายๆนั่นก็คือเอาผ้าเช็ด 1 2 ก็คือเอาสเปรย์นะครับผมที่ ผสมน้ำยาล้างจานไปนะครับผม8หยดแล้วก็ฉีดนะครับผมพอฉีดปุ๊บแปะสติกเกอร์ลงไปแล้วก็รีดน้ำด้วย บัตรนะครับผมบัตรสมาชิกพรรคก้าวไกลนะโอเคใครยังไม่สมัครก็ไปสมัครได้เลยนะครับผมแล้วก็ รีดให้ออกพอออกเสร็จหมดครับสภาพก็จะออกมาหล่อๆแบบนี้ โอเคอย่าลืมกด subscribe ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กด ถูกใจให้กับ Channel จ๊อดจัดแน่ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้